มักจะมีปรากฏการณ์แปลกๆบางอย่างเกิดขึ้นในสังคมญี่ปุ่น ตัวอย่างเช่น เจ้าหญิงหรือลูกสาวเศรษฐีชอบแต่งงานกับนักบวช เจ้าหญิงโนริโกะ ธิดาคนที่สองของเจ้าชายโนริฮิโตะ ทากามาโดโนมิยะ ก็แต่งงานกับคุนิมาโระเซงงะ ทายาทศาลเจ้าดังในญี่ปุ่น การแต่งงานครั้งนี้ถูกยกให้เป็นการแต่งงานที่เหมาะสมควรคู่กันที่สุด คู่วิวาห์ของอิซุมิโมริ ลูกสาวเศรษฐีตระกูลดังก็เป็นนักบวช นอกจากนี้ ซีรีส์เรื่องดังที่ชื่อว่า From Five to Nine ก็สร้างพล็อตเรื่องให้เด็กสาวคนเก่ง ที่ใฝ่ฝันจะไปดิ้นรนฝ่าฟันที่นิวยอร์ก ได้บังเอิญพบกับนักบวชหล่อรวย และพัฒนากลายเป็นเรื่องราวสุดโรแมนติก เวลาอยู่ต่อหน้านักบวช แม้แต่ ซี อี โอ บริษัทข้ามชาติยังเทียบไม่ติด เพราะตัวละครพระรองในซีรีส์ยังเป็นถึงระดับ ซี อี โอ TikTok และในความเป็นจริงก็คือ บรรดานักบวชญี่ปุ่นสามารถคว้าเจ้าหญิงกับลูกสาวเศรษฐีผู้ลากมากดีมาเป็นภรรยาได้จริง ถ้าเช่นนั้น ทำไมทายาทวัดและศาลเจ้าในญี่ปุ่นถึงได้รับความนิยมมากขนาดนี้ เหตุใดแม้แต่ราชวงศ์ญี่ปุ่นที่มีแนวคิดดั้งเดิมและเป็นพวกอนุรักษ์นิยม ถึงยังถือว่าพวกเขาเป็นลูกเขยในอุดมคติ สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่รายการบันทึกพิศวง วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับบรรดาทายาทวัดและศาลเจ้าสุดมหัศจรรย์ของญี่ปุ่นกันนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวของนักบวช เราขอแนะนำสถานะพื้นเพของภรรยานักบวชสองคนเสียก่อน โนริโกะเซงงะ ภรรยาของคุนิมาโระเซงงะ บิดาของเธอคือเจ้าชายโนริฮิโตะ ทากามาโดโนมิยะ เป็นลูกพี่ลูกน้องกับอดีตจักรพรรดิอากิฮิโตะ เจ้าหญิงฮิซาโกะ มารดาของโนริโกะ ก็เกิดในตระกูลชนชั้นสูง บรรพบุรุษสามรุ่นเป็นตระกูลธุรกิจใหญ่ ยาทวดก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับจักรพรรดินีเทเม เจ้าชายโนริฮิโตะกับพระชายา มีพระธิดาสามพระองค์ คือสึงุโกะ โนริโกะ และอายาโกะ เนื่องจากตระกูลนี้ไม่ใช่ทายาทสายตรงของราชสำนัก จึงไม่มีแรงกดดันเรื่องทายาท ดังนั้นบรรยากาศของตระกูลจึงปรองดองและไม่ตึงเครียด สมาชิกในครอบครัวที่แอบชิงดีชิงเด่นกับรอบข้าง จะเป็นตัวเปรียบเทียบที่เห็นได้ชัด แต่เจ้าชายโนริฮิโตะอายุสั้น หัวใจวายในขณะออกกำลังกายตั้งแต่อายุ สี่สิบเจ็ด ปี และเนื่องจากบ้านไม่มีลูกชาย ดังนั้นราชสกุลทาคามาโดะกับตำแหน่งเจ้าชายจะสูญหายไป เนื่องจากไร้ทายาทสืบทอด อีกทั้งตามกฎมนเทียนบาน เพียงแค่เจ้าหญิงแต่งงานกับสามัญชน ก็จะต้องลาออกจากฐานันดรศักดิ์ ดังนั้นสำหรับพระชายาฮิซาโกะแล้ว การฝากฝังลูกสาวที่สูญเสียพ่อไว้กับครอบครัวที่ดีๆ คือเรื่องสำคัญที่สุดในใจ และบุคคลที่พระชายาจัดไว้ให้โนริโกะธิดาคนรอง ก็คือคุนิมาโรเซงงะ ทายาทแห่งศาลเจ้าอิซุโมะ อีกด้านหนึ่ง อิซุมิโมริ ตัวแทนของหญิงสาวจากตระกูลเศรษฐี ก็แต่งงานกับทายาทวัดและศาลเจ้าเช่นกัน เธอกับฮิคาริโมริน้องสาว เกิดในครอบครัวดีไซเนอร์ ฮานาเอะโมริ ย่าของพวกเธอเป็นดีไซเนอร์ระดับนานาชาติชาวญี่ปุ่น เธอได้รับฉายาว่ามาดามบัตเตอร์ฟลายจากการออกแบบผีเสื้ออันเป็นเอกลักษณ์ของเธอ เธอออกสู่เวทีระดับโลก ก่อนเรคาวาคุโบ โยจิยามาโมโตะ อิเซมิยาเกะ และเป็นดีไซเนอร์รุ่นเดียวกับโคโค่ชาแนล เจ้าหญิงเกรซแห่งโมนาโก เคยเชิญเธอไปจัดแฟชั่นโชว์การกุศลที่ยุโรป ชุดแต่งงานและชุดสำหรับพิธีทางการทูตหลายชุดของจักรพรรดินิมาซาโกะ ก็เลือกผลงานการออกแบบของเธอ ฮานาเอะโมริ ร่วมออกแบบเสื้อผ้ากว่า เจ็ดร้อย ชุด ให้แก่หนังกว่า สี่ร้อย เรื่อง เคยร่วมงานกับผู้กำกับหนังยุคบุกเบิกของญี่ปุ่น อย่างอากิระคุโรซาวะ และยาสุจิโร่โอสุ และเคยออกแบบชุดการแสดงให้กับนักบัลเล่ต์คนดังของโซเวียตด้วย เรียกได้ว่าเธอทรงอิทธิพลในระดับโลก ชีวิตการต่อสู้ของฮานาเอะโมรินั้นน่าสนใจมาก เฉกเช่นเดียวกับยาโยอิคุซามะ ทั้งสองต่างก็เกิดในตระกูลสูงศักดิ์ แต่กลับไม่ยินดีที่จะเป็นแม่บ้านเต็มเวลาตามธรรมเนียมประเพณี ดังนั้นจึงเลือกที่จะสร้างสรรค์ผลงานที่นิวยอร์กในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ก่อนจะค่อยๆขยายอิทธิพลเข้าสู่ยุโรป สามีของฮานาเอะโมริเป็นนักธุรกิจ ลูกชายของพวกเขาเคยเป็นบรรณาธิการนิตยสาร ต่อมารับหน้าที่ดูแลแบรนด์แฟชั่นให้ผู้เป็นแม่ พร้อมแต่งงานกับนางแบบชาวอิตาลี ลูกหลานรุ่นที่สามของตระกูลโมริ มีทั้งสิ้นห้าคน ลูกชายคนโตเป็นประธานบริษัทบันเทิงแห่งหนึ่ง ลูกชายคนรองสร้างแบรนด์แฟชั่นของตัวเองแบบเดียวกับผู้เป็นย่า ส่วนอิซุมิกับฮิคาริเป็นลูกสาวเศรษฐีที่โด่งดังที่สุดในโลกแฟชั่น เพื่อนฝูงต่างเป็นคนดังในวงการแฟชั่นทั้งสิ้น แฟชั่นโชว์อำลาวงการของผู้เป็นย่าเมื่อปี สองพันสี่ ก็ได้จูงอิซุมิขึ้นไปขอบคุณผู้ชมด้วย ส่วนฮิคาริน้องสาวก็เป็นตัวแทนให้แบรนด์บุลการิ สองสาวพี่น้องตามผู้เป็นย่ากับแม่ไปออกรายการทีวี สัมภาษณ์สื่อมวลชน และขึ้นปกนิตยสารใหญ่ๆมาตั้งแต่เด็ก พวกเธอเป็นแขก วี ไอ พี ตามแฟชั่นโชว์ของแบรนด์ระดับ high-end ต่างๆ งานระดับโลกอย่างเมทกาล่า พรมแดงตามเทศกาลภาพยนตร์ต่างๆ ไม่เคยขาดเงาของพวกเธอ ทั้งคู่เคยเข้าร่วมงานเดบูตองบอลที่ปารีส ซึ่งแน่นอนว่าชุดราตรีที่สวมใส่จะต้องเป็นผลงานของผู้เป็นย่า สำหรับงานเดบูตองในครั้งนี้ ผู้เข้าร่วมงานที่ได้รับเชิญ หากไม่ใช่ลูกผู้ดีราชวงศ์ชั้นสูง ก็ต้องเป็นลูกสาวเศรษฐี มาถึงตรงนี้ ทุกคนน่าจะรู้ถึงอิทธิพลทางสังคมของโนริโกะกับอิซุมิกันบ้างแล้ว ดังนั้นการที่พวกเธอเลือกเป็นภรรยาของนักบวช จึงยิ่งทำให้ผู้คนอยากรู้ยิ่งขึ้น ว่าทายาทวัดและศาลเจ้ามีอะไรดี ประการแรก เราต้องเข้าใจก่อนว่านักบวชในญี่ปุ่นสามารถแต่งงานมีภรรยามีลูกได้ นับจากสมัยเมจิเป็นต้นมา รัฐบาลได้ประกาศให้นักบวชแต่งงาน กินเนื้อสัตว์ และไว้ผมยาวได้ เพื่อลดทอนอิทธิพลของพระพุทธศาสนาที่มีต่อศรัทธาประชาชน ซึ่งแน่นอนว่ายังคงมีบางนิกายที่ยังถือศีลอย่างเคร่งครัดเหมือนเดิม ทั้งการไม่แต่งงาน ไม่กินเนื้อสัตว์ นักบวชญี่ปุ่นเป็นที่นิยมในวงการการแต่งงานมาตลอด ไม่เพียงถือกำเนิดบริษัทจัดหาคู่ให้นักบวชเป็นการเฉพาะ ยังมีอัลบั้มภาพเกี่ยวกับนักบวชหล่อวางขายด้วย เหตุผลใหญ่ที่ทำให้นักบวชเป็นที่นิยมก็คือ พวกเขามีฐานะดีมาก ตัวอย่างเช่น คาเนโกะโทโมฟุมิ คู่แต่งงานของอิซุมิโมริ เขาคือพระเอกจากซีรีส์เรื่อง From Five to Nine ฉบับคนเป็นๆ เขาไม่เพียงเป็นทายาทของวัดเรนเกจิเท่านั้น ยังมีบริษัทนำเข้ารถยนต์ กิจการอสังหาริมทรัพย์อีกด้วย ขับรถพอร์ช แม้จะเป็นนักบวช แต่ก็เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จด้วย หน้าตาก็ไม่เลวร้าย ก่อนหน้านี้เขาเคยแต่งงานมาแล้วหนึ่งครั้ง อดีตคู่ครองของเขาก็คือพิธีกรสาวริเอะมิจิสึกิ เขาได้รู้จักกับอิซุมิโมริ ในตอนที่เธอนำสุนัขที่ตายมาฝังในสุสานสัตว์เลี้ยงของวัด ซึ่งสุสานดังกล่าวเป็นของตระกูลเขา สาเหตุแรกที่สร้างความร่ำรวยให้กับทายาทวัดและศาลเจ้า คือวัดและศาลเจ้าในญี่ปุ่น เป็นทั้งกรรมสิทธิ์ส่วนตัว และมีการสืบทอดเป็นมรดกกันมานานนับพันปี วัดวาอารามเป็นบ้านของนักบวช พ่อแม่ภรรยาและลูก ล้วนอาศัยอยู่ภายในนั้น สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น ตำแหน่งเจ้าอาวาสโดยปกติก็คือเจ้าของวัดนั่นเอง ที่ดินของบางวัดมีขนาดใหญ่มาก กว้างใหญ่กินพื้นที่ทั้งเขาหรือทะเล ทุกคนในวัดประเภทนี้คือคนรวยตัวจริง ตัวอย่างเช่น คุนิมาโระเซงะ ทายาทศาลเจ้าอิซุโมะ ก็เป็นอารามแบบนี้ ถ้าเช่นนั้น ที่ดินของวัดวาอารามพวกนี้มาจากไหน เนื่องจากนับแต่โบราณกาล ไม่ว่าจะเป็นจักรพรรดิโชกุน ไดเมียว แต่ละรุ่น ล้วนบริจาคที่ดินเข้าวัดวาอาราม เพื่อขอพรหรือเพื่อไถ่บาป ที่ดินกับอาคารพวกนี้ถูกสะสมมานับร้อยนับพันปี จนกลายเป็นมรดกที่ลูกหลานของวัดใช้ไม่หมด ในประเทศที่ยังคงมีสถาบันกษัตริย์ เหตุผลหลักที่ราชสำนักยังคงร่ำรวยอยู่มาก ก็เนื่องจากพวกเขายังคงเป็นหนึ่งในแลนด์ลอร์ดที่ยิ่งใหญ่ของประเทศ เพราะที่ดินคือทรัพยากรบนโลกนี้ที่ไม่สามารถเกิดใหม่ได้อีก โดยเฉพาะที่ดินในประเทศพัฒนาแล้ว ราคาจะสูงมากเป็นพิเศษ เหตุผลถัดมา สุสานในญี่ปุ่นเป็นกิจการของวัดวาอารามทั้งหมด ราคาที่ดินสุสานจะแพงหูฉี่ ญี่ปุ่นเป็นดินแดนแห่งสังคมผู้สูงอายุ การซื้อขายที่ดินสุสาน รวมถึงค่าดูแลสุสาน ล้วนแล้วแต่เป็นรายรับก้อนโต ถ้าหากอารามไหนมีการเงินเข้าตาจน ก็สามารถพิจารณาตัดแบ่งที่ดินบางส่วน เปลี่ยนให้เป็นสุสานได้ ซึ่งแน่นอนว่าแหล่งรายได้ของวัดวาอารามไม่ได้มีเพียงทางเดียว ตัวอย่างเช่น การปฏิบัติธรรมและสวดมนต์ กิจกรรมสักการะบูชา รายได้จากธูปที่ประชาชนมาไหว้ในแต่ละวัน ทรัพย์สินที่สะสมมานานหลายต่อหลายรุ่นเหล่านี้ มีมากน้อยแค่ไหนบ้าง ก็ไม่มีใครรู้ ดังนั้น บรรดาทายาทวัดวาอารามต่างๆ จึงเป็นเศรษฐีที่ซ่อนตัวอยู่ วัดดังที่มีเนื้อที่เยอะเหล่านี้ ก็เปรียบได้กับกิจการขนาดใหญ่อายุนับร้อยปี จำนวนพนักงานภายใต้กิจการมีเยอะมาก ซึ่งเงินเดือนของนักบวชจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น บาท ซึ่งเป็นหนึ่งในอาชีพที่มีเงินเดือนสูงมาก มีผู้ชายคนไหนอยากลองทำอาชีพนี้ดูบ้างไหมคะ ศาลเจ้าอิซุโมะ บ้านของคุนิมาโระเซงงะ เป็นอารามที่เก่าแก่และทรงเกียรติที่สุดในญี่ปุ่น วิดีโอต่อไปนี้จะทำให้ทุกคนเข้าใจมากขึ้นนะคะ นอกจากฐานะการเงินแล้ว ตำแหน่งทางสังคมของตระกูลเซงงะก็สูงส่งมากด้วย ตระกูลนี้เป็นตระกูลเก่าแก่ บรรพบุรุษรุ่นแรกเป็นน้องชายของเทพอามาเทระสึ ส่วนราชสำนักอิมพีเรียลของญี่ปุ่น ก็อ้างว่าบรรพบุรุษยุคแรกคือเทพอามาเทระสึ เจ้าหญิงโนริโกะปัจจุบันใช้ชื่อว่าโนริโกะเซงงะ ถ้าหากเธอให้กำเนิดลูกชาย ก็จะมาเป็นผู้ปกครองสูงสุดในอนาคตของศาลเจ้า คุนิมาโระเซงงะเองก็ไม่ใช่นักบวชธรรมดา แต่เป็นพระที่มีศักดิ์เช่นกัน ดังนั้นผลงานของแคลมป์กลุ่มนักวาดการ์ตูนญี่ปุ่น จึงมักจะเห็นเจ้าหญิงกับนักบวชเป็นคู่รักกันบ่อยๆ นอกจากนี้การศึกษาของทายาทวัดหรือศาลเจ้านั้น โดยปกติก็จะสูงมาก คุนิมาโระเซงงะเป็นนักบวชที่มีการศึกษาสูง ฉะนั้นในพิธีแต่งงาน เจ้าหญิงฮิซาโกะถึงได้ยิ้มจนแก้มแทบปริ นี่คือคู่สามีภรรยาที่เหมาะสมกันเหมือนกิ่งทองใบหยก นอกจากนี้ชุดของพระญี่ปุ่นก็น่าทึ่งมากๆ ชุดสุดหรูหราราคาสูงลิ่ว ไม่ต่างจากกิโมโน อย่างเช่นพระเอกในซีรีส์ ชุดของเขาก็มาจากแบรนด์ที่มีชื่อว่าเคียวอิชิน ส่วนประกอบแต่ละชิ้นตัดเย็บเนี้ยบเหมือนชุดโอกุตู สรุปก็คือ ซีรีส์ไม่ได้หลอกเราเลย ทายาทวัดหรือศาลเจ้า มีกำลังจ่ายสูง สามารถเชิญเจ้าหญิงไปทานเรียวเทอิที่ราคาสูงลิ่วได้ กวักมือนิดหน่อย ก็ส่งจิมมี่ชูสักคู่ให้ได้แล้ว แถมถึงขั้นเหมาร้านเพื่อลองเสื้อผ้าได้ด้วย แน่นอนว่าชีวิตส่วนตัวของทายาทวัดหรือศาลเจ้า ก็มีสีสันมากเช่นกัน ในอัลบั้มรูปนักบวชหล่อ ได้แนะนำนักบวชที่มีความน่าสนใจเอาไว้หลายคน มีบางคนเป็นดีเจจัดคอนเสิร์ตภายในวัด และมีบางคนที่ตั้งวงร็อกบอยแบนด์ด้วย พวกเขาให้เหตุผลว่ายุคสมัยเปลี่ยนไปแล้ว พระพุทธศาสนาต้องได้รับการส่งเสริมและสืบสานโดยคำนึงถึงยุคสมัยด้วย นอกจากนี้ยังมีบางคนเปิดคาเฟ่ธีมพระภิกษุ ทายาทวัดบางคนก็เปิดบาร์ โดยชื่อค็อกเทลมีที่มาจากพระไตรปิฎก หรือบางคนก็เป็นบล็อกเกอร์ความงาม สื่อมวลชนญี่ปุ่นรายงานว่า สาวโสดจำนวนไม่น้อย ต่างก็แย่งชิงกันเข้าร่วมงานสังคมของนักบวช ถ้าหากเป็นคุณจะยอมแต่งงานกับทายาทวัดวาอารามเหล่านี้ไหม ซึ่งในข่าวยังระบุอีกว่า โนริโกะเองเริ่มทนไม่ไหวแล้ว เนื่องจากตอนแรกที่มั่นหมาย ครอบครัวของฝ่ายชายสัญญาว่าจะสร้างบ้านให้กับคู่สามีภรรยาเป็นการเฉพาะ แต่ทุกวันนี้ทั้งคู่แต่งงานกันมาสองปีแล้ว สัญญาก็ยังไม่เป็นจริง จนตอนนี้โนริโกะเริ่มวิ่งกลับบ้านพ่อแม่บ้างแล้ว หรือว่าการฝึกสะใภ้ใหม่แบบในละครน้ำเน่าจะมีอยู่จริง และนี่คือเนื้อหาทั้งหมดของเราในวันนี้ ทุกคนคิดว่าพระของญี่ปุ่นยังเรียกว่าพระภิกษุได้อยู่ไหม แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ค่ะ และถ้าชอบรายการของเรา อย่าลืมกดไลค์กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ